ครับผม สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งครับ ก็จะมานำเสนอ วิธีการ ซ่อมแซมแก้ไขปรับปรุง ก็ ผมก็จะเป็นสไตล์นี้ครับ ซ่อมสร้าง ก็จบ ช่างมาครับผม ทำงานอยู่ เป็นช่างในโรงงานครับ วันนี้ผมอยู่ที่ช็อป ก็ ไม่มีอะไรครับ วันนี้ก็ จะมาแชร์ ว่าเราจะทำยังไงดี ครับ เมื่อ ด้ามตัวนี้ครับ ด้ามหมุนของปากกาจับงานครับ มันหักมันงอครับ จากการใช้งาน ก็ พยายามหาอะไรที่มันใกล้ตัวเรามากที่สุดครับ เพื่อที่จะว่าให้ทำงานได้รวดเร็ว เผอิญว่า อยู่ในโรงงานก็มีของครับหลายอย่าง เราก็สามารถเอามาดัดแปลงแก้ไขใช้งานได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีปากกาจับงานแบบนี้นะครับ อยู่ที่บ้าน ถ้า เราใช้งาน ถ้าเป็นผมอะผมใช้งานไม่โหดอยู่แล้ว มันไม่น่างอครับ แต่อันนี้ผมอยู่กับ โรงงานเนาะ ใช้กันหลายคนอะ บางทีบางคนก็บ้าพลังครับ มันก็เลยงอหักเบี้ยว งอจนแบบว่า คือมันหมุนไม่ได้ครับ <laughs> มันโค้งไปเลยครับ หมุนก็หมุนไม่ถนัด แล้วผมก็ไม่รู้ว่าด้าม ที่เขาติดให้มากับ ตัวมันเองอะครับ ตอนที่ซื้อมาผมไม่รู้ว่าเขาชุบแข็งมาหรือเปล่า อันนี้ก็โต10มิลครับ น่าจะยาว20เซน ของเดิม ดูของเดิมครับ เริ่มงอแล้ว อันนี้ เริ่มจะงอเหมือนกันครับ ยาวประมาณ22เซน นี่ครับ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ตัวนี้ ก็คือมัน คือเห็นแล้วมันขัดใจครับ ผมสไตล์นี้อยู่แล้ว มันต้องทำให้มันดีขึ้นอ่ะ ก็คือมีแต่คนใช้ครับก็ไม่เป็นไรครับถ้าผมมีของผมก็ หาอะไรได้ก็เอามาจะมาใส่มาแทนให้ครับ เพิ่มแล้วผมอยู่ในช็อปอยู่ที่ช็อปครับ พอจะหาน็อตยาวได้ครับ น็อตนี้ยาวประมาณสัก20 เซนครับ เพิ่มแล้วมีของพอดีแล้วก็มันเป็นน็อตดำ ความแข็งที่หัวคือ 8.8 โอเคครับ 8.8 ก็ถือว่า แข็งครับ แข็งอยู่ พอเอามาใช้งานได้อยู่ครับแต่ว่า ถ้าแข็งกว่านี้ก็น่าจะดีครับแต่ไม่รู้ว่า มันอยู่ตรงไหนเพราะผมต้องไปหาของในที่เก็บอีกไม่รู้จะมีหรือเปล่าส่วนใหญ่ก็ใช้ 8.8 ถ้าแข็งกว่านี้ก็จะเป็น 10.9 หรือว่า 12.9 ครับ เจอตัวนี้ก่อนครับรีบใช้งานก็เลยเอามาใส่ก่อน มันก็ พอดีเลยครับ10 มิล มีหัวครับแล้วก็เอาตัวเมียมาใส่ฝั่งนี้ครับ ก็ถือว่าใช้งานได้เลย นี่ขนาด 8.8 นะครับเนี่ยยังงอหน่อยๆเลยครับเนี่ย ครับถ้าเราอยู่บ้านครับ ก็ต้อง อาจจะวิ่งไปหาตามร้านของเก่าก็ได้ครับถ้าเกิดว่าเรา ไม่เอาเหล็กเหนียวมาใส่ แต่ผมคิดว่าเหล็กเหนียวมันได้แค่เหนียวครับแต่ว่ามันไม่มีความแข็ง ดีที่สุดคือผมว่าก็ถ้าเป็นผมอยู่บ้านผมก็ เนี่ยครับลำตัวน็อตครับหาซื้อแบบนี้เลยมาใส่จบเลยครับ ไม่ต้องเอาเหล็กหนุ่งเหล็กเหนียวเหล็กเพลาอะไรไป มาลดขนาดแล้วก็มาชุบแข็งอีกผมว่ามันยุ่งยากครับเอาน็อตเนี่ยครับยาวขนาดนี้จบเลย ความแข็งสัก 8.8 หรือ 10.9 ก็ได้ครับขึ้นไปถ้ามันมีขายนะครับ จะมีบอกอยู่ที่หัวครับ ครับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใด ด้วยความไม่รู้ด้วยความไม่เก่งของผมก็ขออภัยไว้นะที่ตรงนี้ด้วยนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์แนะนำ กันได้ครับแลกเปลี่ยนกันได้ครับผมไม่เก่งครับแต่ผมอยากรู้อะไรเยอะๆกว่านี้ครับผมถึงทำช่องขึ้นมาอยากจะแลกเปลี่ยนความรู้ครับ เผื่อมีท่านใดที่ว่ามีความรู้เยอะกว่าผมก็ คอมเมนต์มาได้ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ